เบสิกเข้าเบปั๊บ ดึง สิบลูกลงกี่ลูก หนึ่ง วางตรงไหนก็ได้ให้ขาวมันตรง วางเสร็จ เข้าเบ ก้มมองคิว ขาวสีหลุมตรงกันหรือเปล่า ปั๊บยุบ ดึง ปั๊บ ออกคิวยอดเยี่ยม โฟร์คอนแทคพ้อยท์ จุดสัมผัสทั้งสี่ต้องสัมผัสคิวตลอดเวลา แล้วพุ่งไปให้คลิปที่จับคิวแตะราวนมปั๊บ คิวมันก็จะตรง ซ้อมแทงลูกเปล่าลงหลุมมุมเยอะๆ กล้ามเนื้อจะชิน ทำซ้ำๆซากๆ น่าเบื่อ แต่มันได้ผลเกินคุ้ม นี่ ปั๊บ คิวขาวสีหลุม ดึง ไม่เป็นไร เข้าเป้า โอ้ย นึกว่าหลุด นึกว่าพลาดลูกนี้ ไม่พลาดนี่ ซ้อมยังมีเฮงอ่ะ วางตรงแล้วแยกไปยุบปั๊บ คางล็อกคิว ราวนมล็อกคิว ถูถู ปั๊บไป สามเม็ด สี่เม็ดหลุดหนึ่ง หลุดเม็ดที่สี่เหมือนโย โยหลุดเม็ดที่สี่เหมือนกันวันนี้ แต่โยจุดน้ำเงิน อันนี้ใกล้เคียงกับระนาดสูง เออ ก้มไปดูให้ตรง วางคิว ปั๊บ แยกปึ๊บ ราวนมแตะปั๊บ คางล็อกคิวปึ๊บ ดึง เยี่ยม แม่นไว้ก่อน เอาคิวให้ตรงก่อน จะสอนอะไรต่อมันก็สอนได้ เห็นเหลี่ยมครึ่งใบปล่อยไปบางกว่ามันก็ไม่ลง เหมือนกัน ซ้อมสนุกก็ซ้อมซ้ำๆซากๆอาจจะน่าเบื่อแต่มันได้ผลเกินคาด ปั๊บ ราวนมล็อกคิวคางล็อกคิว เดินคิวสม่ำเสมอครั้งสุดท้ายตาจับเป้าส่ง ปั๊บเป็นไง อ่าไม่ต้องรีบ แต่ละช็อตทำให้ดีที่สุด พลาดไม่เป็นไร แล้วก็เวลาส่งก็ให้ คลิปที่จับคิวแตะราวนม ปั๊บนี่คิวถึงตรง แต่ไม่ใช่มาซ้อมแบบนี้ โดยตรงเลยต้องผ่านกระบวนการเบสิกขั้นพื้นฐานมาให้ดีก่อน เช่น แทงลูกเปล่าลงหลุม เพื่อสร้างกล้ามเนื้อสร้างความเคยชิน ทำบ่อยๆซ้ำๆกล้ามเนื้อมันจะชิน ลูกตรงได้ลูกอื่นก็ได้ ลูกฉากเห็นหนา ไปฉากบางก็เจ๊งแล้ว อยากฉากบางแทงหนาก็เจ๊งแล้วไปเจอกันกลางโต๊ะ ถูกไม่ถูก บ้า ศูนย์ฝึกสอนกีฬา snooker เพื่อความเป็นเลิศจันทบุรี อ่าเหมือนจะจำเจ ต้องเข้าเหลี่ยมเข้าเบสิกแยกเท้ายุบ อกแตะราวนม คางบังคับคิว ราวนมบังคับคิวจุดสัมผัสทั้งสี่ต้องมีความรู้สึกเหมือนเดิม ปั๊บ <laughs> เป็นไง เดี๋ยวจะชอบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างที่บอก ขั้นเบสิกขั้นพื้นฐานมาก่อน นี่แหละ นี่เบสิกขั้นพื้นฐานถ้ายืน เข้าเบสิก แยกไปยุบ อกล็อกคิวคางล็อกคิวมันก็มีแค่นี้ดึง ทำงานในท่อนแขนสนุกไม่มีอะไรมาก ขยันซ้อม ซ้อมแล้วซ้อมแล้วก็ซ้อม จำเจ พอกล้ามเนื้อมันได้แล้วมันก็ ปึ๊บเข้าไปหลุดไปสองเมตร จะหมดกองแล้วสิบห้าแดง สนับสนุนทุกอย่าง ศูนย์ฝึกสอนกีฬา snooker เพื่อความเป็นเลิศจันทบุรี มีจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ เอาไว้ฉายดูชมการถ่ายทอดกีฬา snooker สนับสนุนโดย นิสคิวคิวของคนไทย คิวจันทบุรีนี่มีเดี๋ยวเรียกเก็บโฆษณาคิวก็นิสคิวนี่ สอนโดยอาจารย์แหยมจันทบุรี <laughs> ไป ขำแต่ไม่เครียด บาบเข้าไป โอ้เหลืออีกสองลูก สองลูกนี่ ประมาณร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ จากที่แทง ไม่ใช่แดงสิบลูกแดงสิบกว่าลูกอ่ะ นี่ก็แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แปดสิบกว่าเฉลี่ยอยู่แปดสิบห้า อุ้ย แบตเตือนเว้ย เหลืออีกเม็ดหนึ่ง เร็วแบตจะหมด Galaxy เอส สี่ นี่หน้าจอดีจริงๆกว้าง กินแบต